การลงคลิปหรือลงวิดีโอใน YouTube นะครับ ต้องการลงวิดีโอคลิปสั้นนะครับ เราก็สามารถกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ได้นะครับ เราก็สามารถถ่ายอะไรก็ได้นะครับ กดตรงเนี้ยถ่ายเสร็จไม่เกิน เก้าสิบ วินะครับ ถ่ายเสร็จแล้วก็ใส่เสียงใส่ตัวหนังสือเพื่อจะบ่งบอกว่าเราทำอะไรในตอนนั้นก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรามีวิดีโออยู่แล้วนะครับ อยู่ในช่องทางต่างนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเพจหรือ TikTok นะครับ เราก็สามารถเอามาอัปโหลดได้นะ ถ้าเกิดว่ามันมีเซฟอยู่ในเครื่องนะ เราก็แค่กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ไปที่วิดีโอนะครับ เราก็สามารถเอาวิดีโอพวกนี้นะครับ ลงไปใน YouTube ของเราได้เลยนะครับ ผมก็จะลองลงสักอันหนึ่งนะครับวิดีโอนี้ เสร็จแล้วก็จะกดถัดไปนะครับ ตรงนี้ เราสามารถใส่เสียงได้นะ ใส่เสียงได้นะครับ กดใส่เสียง แล้วก็ใส่เพลงที่เราต้องการจะใส่ได้ เราใส่เสียงเสร็จแล้วเราก็กดที่ตรงนี้ครับ เสียงมันก็จะเข้ามาในวิดีโอเรา จากนั้นเราก็กดที่ถัดไปหรือใส่ตัวหนังสือก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้เพิ่มใส่ตัวหนังสือนะครับ ดูดอกไม้ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ ดูดอกไม้ เสร็จแล้วให้เรากดถัดไปนะครับ กดถัดไปเสร็จเขาก็จะให้เราพิมพ์บรรยากาศหรือเราต้องการจะบ่งบอกว่าวิดีโอนี้มันคืออะไรนะครับ หรือเราต้องการจะให้ใครเข้ามาดูแล้วก็สามารถพิมพ์ ผมก็จะพิมพ์ว่าดูดอกไม้แค่นั้นนะเดี๋ยวมาดูว่าวิดีโอนี้จะมียอดวิวเท่าไหร่นะ ผมจะพิมพ์แค่ว่าดูดอกไม้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูความเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นสาธารณะนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่ในส่วนนี้ผมก็จะกดอัปโหลด Shorts ไปนะครับ ก็กดอัปโหลดได้เลย ก็มารอดูว่า Shorts ที่ผมอัปโหลดไปมันจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะแสดงสถานะนะครับ ในส่วนของการอัปโหลด ก็พอเสร็จแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เราสามารถกดดูวิดีโอได้นะ ในส่วนนี้ YouTube เขาก็กำลังทำการประเมินอยู่นะครับ ก็รอสักระยะหนึ่งแล้วกัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในส่วนของอัปโหลดวิดีโอเข้าไปนะ ตอนนี้เราก็มากดที่คำว่าคุณนะ แล้วก็ไปดูที่ช่องนะครับ เรามีวิดีโอหนึ่งวิดีโอแล้วตอนนี้ก็คือวิดีโอสั้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของใครที่กำลังทำ YouTube นะครับ ก็คือจะอัปโหลดวิดีโอนะ อันนี้จะเป็นแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอสั้นๆนะครับ ไม่ชอบวิดีโอยาวๆ ไม่ชอบตัดต่อนะครับ ก็สามารถลงแบบวิดีโอสั้นได้นะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเรามาดูว่าจะมียอดวิวเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของการลงวิดีโอนี้ไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ